สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้นะคะ เป็นแนวขาบานนะคะ กระเป๋าข้างตรงยางยืดนะคะ รอบตัว ไซส์นะคะ เอว ยี่สิบเก้า สะโพก สี่สิบ ความยาว สามสิบห้า ใต้ขอบ ความบานนะคะ ยี่สิบห้า นิ้ว รอบ มาทำกันเลยค่ะ จากริมกระดาษนะคะ ตีมาเลยค่ะ ห้า นิ้ว ห้า นิ้ว ห้า นิ้ว ตีมาเป็นเส้นกลางเป้าค่ะ เส้นกลางเป้านะคะ จากริมบน ลง สอง นิ้ว สอง นิ้ว ตีเป็นเส้นเอวค่ะ หาเป้านะคะ ใช้สะโพกนะคะ สะโพก สี่สิบ สะโพก สี่สิบ หารด้วย สาม ลบด้วย สอง นิ้วครึ่ง ได้ สิบจุดแปด นะคะ สิบจุดแปด เราปัดขึ้นไปเลยก็ได้ค่ะ เป็นกางเกงยางยืดนะคะ เป็น สิบเอ็ด จากเอวลงมา สิบเอ็ด นิ้ว สิบเอ็ด นิ้ว ได้แล้วตีมาค่ะ เป็นเส้นเป้า ดูในส่วนของว่าเขายาวนะคะ เราก็จะวัดขึ้น สาม นิ้ว สาม นิ้ว ถ้าสั้นก็ขึ้น สอง นิ้วครึ่งนะคะ ไม่ตายตัว ตีมาค่ะ เป็นเส้นสะโพก หาสะโพกนะคะ สะโพก สี่สิบ บวกหลวม สอง สี่สิบสอง นะคะ หาร สี่ ได้ สิบ นิ้วครึ่ง วัดมาเลยค่ะ สิบ นิ้วครึ่ง ตีตรงมาค่ะ ดูในส่วนของเป้ายื่นด้านหน้านะคะ จากมุมวัดออกมานิ้วครึ่ง จากมุมวัดขึ้น หนึ่ง นิ้วไม่เกินนะคะ ไซส์เล็ก สาม กระเบียด ได้แล้วก็โค้งค่ะ สามจุดนะคะ หาเส้นนะคะ เกณฑ์ผ้า เส้นกลางหน้าขานะคะ ใช้เป้ายื่นกับสะโพก จับแบ่งครึ่งได้เลยค่ะ ติ๊กไว้ค่ะ จากมุมนะคะ วัด สี่นิ้วครึ่ง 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 ได้แล้วตีมาค่ะ เป็นเส้น กลางหน้าขานะคะ สำหรับใช้วัดเกณฑ์ผ้านะคะ เพื่อไม่ให้ผ้าบิด เส้นกลางหน้าขา ความยาวตามชอบได้เลยนะคะ จากเอว สามสิบห้า นิ้ว ติ๊กไว้ค่ะ ตีมาค่ะ เป็น กางเกงยาวนะคะ ดูในส่วนของเอวเข่า จากเอววัดลงมานะคะ ถ้าวัดไว้นะคะ จากเอววัดลงมาใต้ขอบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ขึ้นอยู่กับความสูงนะคะ ถ้าไม่ได้วัดไว้เราจะใช้เส้นเป้า กับเส้นความยาวนะคะ จับแบ่งครึ่ง เล็กไว้ค่ะ วัดขึ้นมาสองนิ้ว ตีมาเป็นเส้นเข่า เส้นนี้ไม่ใช้นะคะ ปลายขาเป็นอย่างยืดขาบานนะคะ ขาบานยี่สิบห้านิ้ว จับแบ่งครึ่งค่ะ ได้สิบสองนิ้วครึ่ง ทำชิ้นหน้านะคะ ลบไปครึ่งนิ้ว เหลือสิบสองนิ้ว สิบสองนิ้วแบ่งครึ่ง ได้หกนิ้ว วัดมาเลยค่ะ หกนิ้ว หกนิ้ว ในส่วนนี้จะเท่ากันนะคะ ด้านข้าง เส้นสะโพกนะคะ ตีบานมา จากสะโพกนะคะ ตีบานมาเลยค่ะ ดูในส่วนของขาใน จุดนี้นะคะ หกนิ้วกับสองขีดวัดมาค่ะ เขาจะเท่ากันนะคะ ตีมาค่ะ ตรงนี้ให้เขากลมกลืนนะคะ อย่าให้เขาหัก จากเส้นกลางเป้านะคะ วัดเข้าครึ่งนิ้ว ตีมาที่เส้นสะโพก เป้าด้านหน้านะคะ อันนี้ไม่ใช้นะคะ จะฟันเอวลงมานะคะ ครึ่งนิ้ว ชิ้นหน้านะคะ ใช้เป็นยางยืดรอบตัวนะคะ ตรงเอวเนี่ยต้องให้ได้เท่ากับสะโพกนะคะ ถึงจะดึงขึ้นนะคะ เพราะว่าไม่มีซิป อันนี้เราก็ใช้ที่บวกไปแล้วด้วยก็ได้ค่ะ สิบนิ้วครึ่ง แต่ ถ้าไม่ชอบแบบว่าเขาย่นเยอะๆก็ สิบนิ้วก็ได้นะคะ ไอ้สี่สิบก็หารสี่เท่ากับสิบนิ้วนะคะ ใช้เท่านี้ก็ได้ อันนี้ก็ใช้เท่านี้มาเลย สิบนิ้วครึ่ง ได้แล้วก็ตีตรงมาค่ะ ถ้าใช้สิบนิ้วเขาก็จะประมาณเนี้ย ตีเอวชิ้นหน้ามาค่ะ กระเป๋าตรงนะคะ ลงมาหนึ่งนิ้ว ห้านิ้วครึ่ง กระเป๋าตรงนะคะ ชิ้นหน้าเสร็จแล้วนะคะ ดูชิ้นหลัง สร้างในชิ้นเดียวกันนะคะ เวลาสร้างเสร็จก็ถึงจะก๊อปชิ้นหลังหรือชิ้นหน้าออกไปก็ได้นะคะ สำหรับวางตัด จากมุม สองนิ้วครึ่ง เป้าใช้เป็นสูตรนะคะ วัดลงครึ่งนิ้ว ตีมาที่มุมค่ะ เป็นยางยืดนะคะ เป็นเป้ายื่นด้านหน้า จากเส้นกลางเป้านะคะ วัดเข้านิ้วครึ่ง ตีมาที่มุมนะคะ อันนี้จะเป็นเป้าด้านหลังนะคะ วัดขึ้นหนึ่งนิ้ว เอว ใช้เท่ากันเลยค่ะ สี่สิบครึ่ง สิบนิ้วครึ่งนะคะ เอวหารสี่ สิบนิ้วครึ่ง สะโพก สิบนิ้วครึ่ง ตีมาค่ะ แต่นี้ด้านข้างนะคะ ปลายขา ขาบานเราจะออกครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้ว ตีตรงมาค่ะ ตรงนี้ก็ใช้ห่างๆเลยนะคะ โค้งมา ไม่ให้เส้นเขาหักนะคะ เราก็แต่ง ให้เส้นเขาตรงๆ ตรงนี้เราก็แต่งได้ค่ะ ให้เขากลมกลืนกันไปเลยนะคะ ขาใน วัดออกมาครึ่งนิ้ว ตรงเข่านะคะ ออกมาสามกระเบียด ตีตรงมาค่ะ โค้งขาใน โค้งเป้าหลังนะคะ ใช้เส้นสะโพกกับเป้ายื่นด้านหน้าเนี่ย โค้งเป้าหลังเลยค่ะ จากมุมขึ้นมา อันนี้สามกระเบียดนะคะ ไม่เกินหนึ่งนิ้วนะคะ จากมุมขึ้นมา ก็วัด ถ้าหาแบบนี้ก็ได้สี่สิบสองอยู่แล้วนะคะ ให้ให้มากกว่าสะโพกหรือว่าเท่าสะโพกไม่ไม่น้อยกว่านะคะ เดี๋ยวเขาจะดึงไม่ขึ้นเพราะว่าไม่มีซิป อันนี้ได้แล้วนะคะ สี่สิบสอง ถ้าไม่ชอบแบบกองเยอะก็สิบนิ้วก็ได้นะคะ สะโพกสี่สิบหารสี่ สิบนิ้วก็ได้เขาก็จะเข้ามาหน่อยหนึ่งก็ไม่กองเยอะ เอว เอวยี่สิบเก้าก็ลบยางไปนะคะ ห้านิ้ว ก็เหลือยี่สิบสี่นะคะ เผื่อเย็บต่างหาก อีกข้างละครึ่งนิ้วนะคะ ก็ตัดยาง ยี่สิบห้านิ้ว พอดีนะคะ ตอนนี้ถ้าเราทำไปหาแบบเนี้ย แต่อันเนี้ยคือสะโพกเขามาตรฐาน เพราะเอวยี่สิบเก้า ก็อยู่ในมาตรฐานนะคะ ก็กางเกงเอวยาง แต่ถ้าทำไปแล้วเป้า เป้ายานไปนะคะ เราก็จะใช้เส้นสะโพกนะคะ เนี่ยเส้นสะโพก ไม่ต้องสร้างใหม่ ใช้เส้นสะโพกเนี่ยปิด แล้วก็ดูว่ายานมากหรือน้อยนะคะ ถ้าไม่มากก็ครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้ว แล้วก็ตี ตีมาเลยค่ะ ถ้าเป้ายานไปนะคะ เราก็จะปิด ปิดทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ ปิดขนานกันไปเลย อันนี้สำหรับทำแล้วเป้ายานเกินไปนะคะ เรา เราก็จะปิด ปิดทั้งหน้าและหลังนะคะ ตีขนานมาเลย ถ้ายานมากกว่านี้ก็วัดขึ้นไปหนึ่งนิ้ว ไม่ต้องสร้างใหม่ ปิด ปิด ปิดตาย เสร็จแล้วก็วัดความยาวใหม่นะคะ อันนี้สำหรับเป้าที่ยานเกินไป แต่ถ้าเป้าหาแล้ว ตึงไปนะคะ คือใส่แล้วตึง เราก็ตัดเส้นนี้แยกได้เลยค่ะ เส้นสะโพกเนี่ย ตัดแยกออกไปเลยนะคะ แล้วก็เสริมกระดาษ ขนานกันไปเลยนะคะ ก็ถ้าตึงเท่าไหร่เราก็เสริมเข้าไปค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ เอวยางยืดขาบาน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ